โอ้
มาเดินต่อนะครับ
มันฟินนะ
10 นาทีนะครับกระชับร่างกายกันนะครับเพื่อนๆ
อะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีงอนตุ๊บต่อมนะงอนตุ๊บต่อมจนเหมือนท่านปัญจวัคคีย์ก็ยังอดพูดที่ไม่ได้ว่า
เป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆถ้ามีเวลาก็ออกกำลังกายกันนะครับ
อะไรนะเหมือนกับว่าท่านจะตรัสรู้ได้ยังไงใช่ไหมตอนที่บำเพ็ญทุกขกริยายังไม่ตรัสรู้เลยก็พุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยเราตรัสรู้แล้วใช่ไหมตรัสรู้นั่นนู่นนี่พวกเธอเนี่ยจงตั้งใจฟังเราจะแสดงธรรมให้ก็พูดกันถึง3ครั้งตามสูตร ซึ่งปัญจวัคคีย์ก็ดื้อแพ่งนะไม่เชื่อในที่สุดพุทธเจ้าก็เลยพูดขึ้นมาแค่ประโยคเดียวว่า ตลอดเวลา6 ปีที่เคยอยู่ด้วยกันหรือทั้งหมดที่อยู่มาด้วยกันเนี่ย ท่านเคยพูดสักครั้งเดียวไหมว่าท่านตรัสรู้
อืม
ปัญจวัคคีย์นั่งไตร่ตรองจริง
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยพูดแม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยโอเคนั้นท่านบอกว่านั้นเธอจงฟังจงตั้งใจฟังเราจะแสดงธรรมแก่เธอ นะนั้นจุดที่ เชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าพบกับพระปัญจวัคคีย์ ก็คือทุกวันนี้เรียกว่าเจ้าคันธีสถูป
ค่ะ
อืมครับ
มันเป็นสถูปที่อยู่ใกล้ๆก่อนที่จะถึงป่าสถูปธรรมเมกสถูปที่แสดงปฐมเทศนา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีฐานสถูปอยู่นะ
อืม
แต่ว่าบนยอดสถูปเนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างของราชวงศ์โมกุล
อืม
ในยุคที่อิสลามปกครองอินเดียปรากฏว่าก็มีคนสร้าง ศิลปะแบบคล้ายๆมัสยิดอะคุมอยู่บนเชาคันธีสถูปอีกที
อืม ก็จะงงๆนิดนึง
ศิลปะก็จะดูอิลักอิเหลือเล็กน้อยแต่จุดนั้นน่ะเชื่อกันว่าเป็นจุดที่พระปัญจวัคคีย์พบกับพระเจ้าครั้งแรกที่นั่งดูแลกันเสร็จแล้วก็ท่านก็คงจะเดินไปคุยกันไปอะนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกที่ป่าอิสิที่ว่าแล้วก็คือตรงบริเวณที่ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าธรรมเมขสถูป ธรรมเมขสถูปก็มาจากคำว่าธรรมะบวกอิกขะ อิกขะเนี่ยแปลว่าเห็นธรรมะก็คือธรรมะ
อืม
อิกขะเนี่ยวุฒิอีเป็นเอหรืออาเทศอีเป็นเอเนี่ยกูจำกฎไวยากรณ์ไม่ค่อยได้จากธรรมะอิกขะก็กลายเป็นธรรมเมขะ
อ่า
อืม
สถูปะก็คือสถูป
เป็นสถูป
ก็คือสถูปที่เห็นธรรมเข้าใจยัง
เห็น
ค่ะ
อืม
นั้นจุดนั้นเนี่ย
เป็นสีไหม
ก็เป็นจุดที่พระเจ้าแสดงปฐมเทศนาพระสูตรแรก
ฉันจะชอบเวลาแกอธิบายอย่างเงี้ยนะ มันดูจริงอ่ะ
ที่เราเรียกกันว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
มันดูแบบมีที่มาที่ไปนะ
ก็แปลให้ฟังก็ได้ธรรมะก็คือธรรมะจักกะก็คือหมุน
อืมก็คือกงจักรนั่นเอง
กัปปะ ธรรมจักกัปปะ นะธรรมจักรจักรหมุนกัปปะวัตนะก็แปลว่า ไปสู่ความเจริญ
อ่า
พระสูตรที่เป็นกงล้อแห่งธรรมที่หมุนไปสู่ความเจริญนะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แน่โอเคไหมซึ่งเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรใครทราบสองคนนี้ทราบไหม ตึกตักตึกตัก
สอบอีกแล้วสอบอีกแล้วชม เกี่ยวกับ
เอาแล้ว ทำไมอ้อยโยนให้ชมคนเดียวอะคะถามคู่นะ
ไม่เป็นนักเรียนหลังห้องเลย นักเรียนหน้าห้อง
<laughs>
เกี่ยวกับอริยสัจสี่
ทำไมชมตอบได้ทุกข้อโจบอก
ไม่ได้บอก
ข้อสอบชมเก่งจังเลย
ไม่ได้บอก
อันนี้มั่วหรือว่าทำกันบ้านมา
ก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นบ้างก็
มั่วแบบมีหลักการ
ถูกต้อง
เป็น heart of แบบ
หัวใจของพุทธเก่งจังชมพู
Buddhism
เก่งมากเก่งมาก นับถือนับถือ ไม่จริงๆคือบางคนก็ไม่มีเซนส์ในการที่จะ
ไอเลย
วิเคราะห์แบบนี้
นี่
นั้นบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องจำเนาะแต่ถ้าเราจับหลักได้อะ
อืม
เราก็ต้องรู้ว่าหัวใจของศาสนาคืออริยสัจฉะนั้นปฐมเทศนาหรือพระสูตรแรกที่ควรจะพูดมันก็ต้อง
พูดครั้งแรกเนี่ย
มันก็ต้องเรื่องนี้อืม
พูดหัวใจศาสนาถูกไหมฉะนั้นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื้อหาหลักคือเรื่องอริยสัจชมพู
อ่า
แต่ก่อนที่จะไปถึงอริยสัจเนี่ยพุทธเจ้าก็พูดถึงทางสุดโต่งสองด้านก่อน
อืม
นะครับบอกว่าเนี่ยทางสุดโต่งสองด้านเนี่ยพระสมณะทั้งหลายไม่ควรเสพคืออะไรคือหนึ่งเรียกว่าการมาสุขานิการนุโยคคือการพัวพันอยู่ในกาม
อืม
อย่างที่พระองค์เคยถูกบำเลอบำรุงมาตั้งแต่อยู่ในวังถูกไหม
ในวัง
ค่ะ
กับทางที่สองเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานตนให้ลำบากซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิญาณเลยว่า
อืม
ในโลกนี้ไม่ว่าโลกไหนๆเนี่ยไม่เคยมีสมณพราหมณ์คนไหนเนี่ยบำเพ็ญทุกขกิริยาเท่าพระองค์อีกแล้ว
อืม
อืมนี่คือทุกข์สุดแล้ว
นั้น เจอกูสุดๆแล้วอ่ะเพราะในที่สุดเนี่ยโอ้ท่านทำเยอะนะชมพูอยู่ในพระสูตรชื่อ มหาสีหนาทสูตรหรือเปล่าจำไม่ได้นะลองไปค้นอีกทีก็คือมีตั้งแต่ว่าหน้าร้อนก็ไปตากแดด
ครับ
อืม
หน้าหนาวก็ไปแช่น้ำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไล่ไปถึงก็บอกว่า อยู่ในอิริยาบถเดียวนานๆขบฟันกั้นหายใจจนในที่สุดเนี่ยเสวยพระกยาหารน้อยลงเรื่อยๆจากเดิมหนึ่งฝ่ายมือครึ่งฝ่ายมือจนในที่สุดเนี่ยอุกฤษขนาดไหนรู้ไหมชมพู
ขบฟัน
กินพระกยาหารเช่นเศษเมล็ดข้าวที่อยู่ในมูลนก เศษเมล็ดพืชเมล็ดผักที่อยู่ในมูลเหลือแค่นั้นฉะนั้นพระวรกายที่เคยอิ่มเอมไปด้วยมหาปุริสลักษณะอย่างงดงามถึงผอมแห้งอย่างที่เล่าให้ฟัง
อืม
เกือบตายแล้วนะ
อืมท่านก็ลองมาให้แล้วก็เลยมา
ใช่
เออ
บอกว่า
ทำให้เห็น
ไม่
อย่าไป
ทำให้ดูแล้วเอออย่าไปทาง
work ไม่ work
แต่ทุกวันนี้บางคนก็ยังมีนะก็ยังคิดว่าการปฏิบัติมันต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีคนเชื่ออย่างนั้นนะทั้งที่พระเจ้าเองก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่ทางที่ควรเสพนั้นสิ่งที่พระเจ้าเจอคืออะไรชมพู
นั้น
ก็รู้แล้วว่าไม่ work
ไม่ The middle
อ๋อทุก
ทุก
way The middle way
ทางสายกลาง
เอาทาง
ทางสายกลางไม่ใช่ทางที่หย่อนก็คือ
แม่
อ๋อ
พัวพันในกามไม่ใช่ทางที่ตึงคือทรมานตน ซึ่งถ้าพูดโดยองค์ธรรมแบบในแง่ธรรมะนะการพัวพันในกามเนี่ยมันก็คือโลภะนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนการทรมานตนก็คือโทสะ
โทสะอืม
ฉะนั้น ทางสายกลางก็คือไม่ทั้งยินดีและไม่ทั้งยินร้ายก็คือทางสายกลางนั่นคือมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งท่านก็แสดงว่าได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด
อืม
สัมมาทิฏฐิไล่ไปความเห็นชอบความดำริชอบที่เราเคยท่องกันตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
อืม
ท่านก็แสดงว่าเนี่ยนั้นเนื้อหาของธรรมจักรเนี่ยก็คือหนึ่งทางสายกลางก่อน the middle way นี่แหละ
ครับ
และสองหลังจากนั้นพุทธเจ้าก็บอกว่ามรรคมีองค์แปดเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่
ค่ะ
เข้าใจยัง ฉะนั้นพอพุทธเจ้าแสดงมรรคมีองค์แปดแล้ว มันเป็นความจริงข้อหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าพอพระเจ้าแสดงเสร็จว่าทางสายกลางนี่คืออะไรคืออริยมรรคมีองค์8พระเจ้าก็บอกว่า ก็เริ่มต้นแสดงที่ทุกข์ก่อน
ค่ะ
อืม
ว่าทุกคนมีทุกข์ใช่ไหมมีความเกิดมีความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจความพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นจริงไม่จริง
อืมเป็นทุกข์หมดเลย
ครบเลยถูกไหม
อืม
ใช่ไหม นั้นเนี่ยพุทธเจ้าก็แสดงว่าเนี่ยคือทุกข์อริยสัจเป็นความจริงที่ทุกคนต้องเจอ นะครับ และทุกข์นี้ก็มีเหตุให้เกิด ที่เราเรียกว่าสมุทยะหรือ
อ่ะ
ค่ะ
ทุกขสมุทยะใช่ไหมเหตุแห่งทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์
อืม
เรียกสั้นๆว่าคือสมุทัยนั่นแหละก็คืออะไรคือตัณหาความอยากติดใจในกาม
อืม
อยากให้มันอยู่อยากให้มันมีให้มันเป็นเรียกว่าภวตัณหา
อืม
อยากให้มันไม่มีไม่เป็นไปก็เรียกว่าวิภวตัณหา
อืม
อืม
ฉะนั้นที่เราเคยพูดกันเรื่องนิพพานแล้วก็ยังมีคนมาแสดงความเห็นอีก ก็มันก็อยู่เรื่องนี้แหละภวตัณหาคือเรายังอยากให้นิพพานมีนิพพานเป็น
อืมอืม
ก็คืออยากให้นิพพานมันเที่ยงอยู่อย่างนี้ซึ่งนิพพานมันเที่ยงแหละแต่เที่ยงตรงที่นี้เพราะว่ามันไม่มีความเกิดขึ้นมามัน ถึงมีเที่ยงไงเที่ยง
แล้วมันไม่ได้เที่ยงเพราะเราอยากให้มันเที่ยง
ไม่เที่ยงเพราะมันอยู่ดำรงตลอดไปอย่างนั้นมันคนละอันคนละความหมายกับวิภวตัณหาคืออยากไม่มีไม่เป็นอันนี้คือพวกเห็นว่าขาดศูนย์
อืม อืมฮะ
นะฮะซึ่งอันนี้มันก็ยากไปเราดูตัวเราก็ได้สมมติว่าบางทีเราทุกข์เพราะอะไรชมพูเราอยากให้สิ่งนั้นอยู่กับเราตลอดไป ถูกปะความรักเป็นต้น
อืม
เงินเดือนของเราเป็นต้นแล้วมันอยู่กับเราตลอดไปไหม
ไม่ได้
นั่นไงเนี่ยนี่มันคือเหตุให้เกิดทุกข์ไงพอมันเคลื่อนไปตามธรรมชาติของมันไม่ว่าเราจะกดช้อปปิ้งมากเกินไป
ค่ะ
F มากเกินไปเงินมันก็หมดถูกป่ะเกิดจากตัณหาเนี่ยมันก็ทุกข์
อืม
ใช่ไหมเราอยากให้มันอยู่กับเราตลอดไปมันอยู่ไม่ได้หรือบางอย่างเราอยากให้มันไม่อยู่อะ
อืม
เช่น
ก็ไม่ได้
แต่คนที่เราเกลียดนะหรือรัฐบาลบางรัฐบาลหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะระบบการเมืองหรือ
อืม
นั่นนู่นนี่ที่แต่บางทีเขายังอยู่อะ
เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้
แล้วใครทุกข์เราก็ทุกข์ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
นี่ก็เป็นวิภวตัณหาพูดแบบ apply นะแบบเนี้ย
ครับ
เห็นภาพใช่ไหมนั้นผู้เจ้าบอกเนี่ยมันคือเหตุแห่งทุกข์
อืม
อืม
นั้นทุกข์เนี่ยเกิดจากสมุทัย นี่คือสายทุกข์นะสายเกิด แต่พอมันมีสายเกิดแล้วมันก็มีสายดับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อมีทุกข์มีเหตุให้เกิดทุกข์จึงมีความดับทุกข์ไง
ครับ
นั่นได้แก่นิโรธ
อืม
หรือนิพพาน
ความ อืม
ความดับตัณหานั้นถ้าบางคนเถียงว่านิพพานมันคืออะไรก็พูดธรรมจักรนี่แหละเวลาเราสวดอะใช่ไหม อะไรนะอเสสวิลาคานิโรโทจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยนั่นแหละคือไวยพจน์ของนิพพานทั้งหมด
ค่ะ
มุตติก็คือหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ย ไปท่องเอาเองแล้วกันนะจริงๆครูจะมีหนังสือบทสวดมนต์ออกด้วยขอโฆษณาบ้าง
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่ากัน ก็อย่างเงี้ยก็คือภาวะของนิพพานคือภาวะที่สิ้นตัณหากลับไป EP ที่แล้วที่เมื่อกี้ครูสวดจำคำแปลได้ไหม ก็คือพระองค์เนี่ยบรรลุถึงพระนิพพานก็คือความสิ้นตัณหา
อ่า
เห็นไหมก็กลับไปที่ครูบอกอธิษฐานเมื่อคราวปุจฉาวิสัชนาว่า อย่าขอไปนิพพานแต่ขอให้สิ้นตัณหา ซึ่งบางท่านฟังก็ไม่เข้าใจคิดว่าไม่ต้องอธิษฐานเลยเดี๋ยวบุญไม่ถูกที่อธิษฐานแต่อธิษฐานให้ถูกเรื่อง
อืม
เพราะว่าถ้าเรายังเป็นปุถุชนเนี่ยการอธิษฐานไปนิพพานของเรามันเสี่ยงที่จะเห็นผิด
ค่ะ
นั้นอธิษฐานให้สิ้นตัณหาอธิษฐานให้หมดกิเลสอธิษฐานให้หมดสังสารวัฏอย่างเงี้ยเรายังพอเก็ตตาม
อืม
ใครไม่เข้าใจกลับไปฟังปุจฉาวิสัชนาใหม่อีก5 รอบ
ครับ
ห้ารอบ
นะเผื่อจะได้เข้าใจขึ้น
อย่างต่
ครับ
นะครับอ่ะฉะนั้นพอมีความดับทุกข์ มันก็ต้องมีเหตุที่จะไปถึงทางดับทุกข์ถูกไหมชมพู
ำค่ะ
นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8
ค่ะ
อ่า
เห็นภาพยัง มีทุกข์มีเหตุให้เกิดทุกข์มีความดับทุกข์มีหนทางไปสู่การดับทุกข์
อืม
และนี่ก็คือ